ตรงนี้กำลังประกอบอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะเข้าไปรบกวนเขาหรือเปล่า นี่คือชิ้นส่วนที่สำคัญครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้พบเจอในอินเวอร์เตอร์ทั่วๆไปนะครับ แผ่นนี้มีไว้เพื่อ เสริมความแข็งแรงของแผงระบายความร้อนเข้าด้วยกัน เพราะว่าแผงระบายความร้อนนั้นมีตัวที่เป็น MOSFET ติดอยู่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาที่ประเทศจีนเมืองกุ้ยโจวที่นี่ มีโรงงานที่เขาผลิตอินเวอร์เตอร์ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญมากๆในระบบโซลาร์เซลล์และผมได้รับโอกาสพิเศษมากๆให้เข้าไปชมถึงลายผลิตนะครับว่าอินเวอร์เตอร์ที่เราใช้กันอยู่ที่บ้านเรานั้น เขาผลิตกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ผมมาถึงส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของโชว์รูมฝั่งนี้เนี่ยจะเป็น certificate ของ ทางโรงงานที่ได้รับ
Distributor all over the world, like Poland, Turkey, etc. And we also have two R&D center. One is in Shenzhen, another one is in Xi'an. So, and we also have branch office in the Silicon Valley, USA.
ว้าวเจ้าหน้าที่ที่มาต้อนรับทีมงานของพวกเราจากประเทศไทยได้นำพวกเรามาที่ห้องประชุมเพื่อฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของโรงงาน ข้อมูลของผลิตภัณฑ์รุ่นต่างๆ จากนั้นจึงเข้าไปชมลายผลิต ขั้นตอนแรกของการผลิตอินเวอร์เตอร์ก็คือ การประกอบอุปกรณ์บนบอร์ด โดยที่นี่จะผลิตแผ่นปริ้นหรือแผ่น PCB เอง แผ่น PCB ที่เสร็จแล้วจะถูกนำเข้ามาห้องนี้ เครื่องจักรจะหยิบอุปกรณ์ชิ้นเล็กวางบนแผ่นปริ้นด้วยความแม่นยำ จากนั้นจะเคลื่อนที่มายังตู้ที่เป็นเตาอบเพื่อให้ความร้อนให้ตะกั่วละลายทำให้อุปกรณ์เชื่อมติดบนแผ่นปริ้นผ่านตู้ลดความร้อน cooling tunnel และออกมาที่จุดสุดท้ายจะมีพนักงานคอยตรวจสอบความถูกต้อง ขั้นตอนต่อมาจะเป็นการติดตั้งอุปกรณ์ชิ้นใหญ่ เช่น ขดลวดคอยทองแดง แผ่นอลูมิเนียมระบายความร้อนหรือ heat sink ขั้นตอนนี้จะติดตั้งด้วยพนักงาน จากนั้นจะส่งมาอีกห้องหนึ่งเพื่อติดตั้งแผ่นบอร์ดนี้เข้ากับกล่องโลหะ ผมกำลังเดินเข้ามาในลายที่ประกอบอินเวอร์เตอร์ เสร็จจากนี้เขาจะส่งไปต่อ น้องคนนี้แล้วเขาจะ test ทางไฟฟ้าอบ test ด้วยเครื่องวัดต่างๆ แต่ผมคิดว่าผมอยู่ผิดทาง ผมควรจะไปอยู่ฝั่งโน้นมากกว่า นี่ แม่ อ๋อโต๊ะนี้มันหมุนได้นะครับเนี่ย หมุนได้ เป็นกล่องเปล่าๆนะที่ยังไม่ได้มีอะไรเลยนะ เดี๋ยวผมจะ ยกให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยโหหนา ทำด้วยเหล็กหนามาก
เขาขั้นตอนแรกคือเขาจะใส่ที่เป็น แผ่นสีดำนั่น แผ่นนี้ พนักงานใส่แผ่นนี้เป็นแผ่นฉนวนสีดำ ตรงนั้นจะเป็นซิลิโคนระบายความร้อน
ติดสติกเกอร์ที่เป็นบาร์โค้ด เป็น serial number ของเครื่อง จากนั้นทำการประกอบสาย ground พัดลมระบายความร้อน 3 ตัวครับ ตอนนี้พนักงานกำลังประกอบ พัดลมเข้ากับเฟรมของอินเวอร์เตอร์ จากนั้นก็จะมีการหยอดซิลิโคนเพื่อเสริมความแข็งแรงของอุปกรณ์บางตัว
นี่คือชิ้นส่วนที่สำคัญครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้พบเจอในอินเวอร์เตอร์ทั่วๆไปนะครับ แผ่นนี้มีไว้เพื่อ เสริมความแข็งแรงของแผงระบายความร้อนเข้าด้วยกัน เพราะว่าแผงระบายความร้อนนั้นมีตัวที่เป็น MOSFET ติดอยู่ หากมันโยกคลอนเนี่ยมันก็จะทำให้จุดแบตเตอรี่เกิดความเครียดและไม่แข็งแรงนะครับ อินเวอร์เตอร์ที่นี่จึงต้องผ่านการใส่แผ่นเบเกอร์ไลท์หรือเป็นแผ่นยึด แผ่นระบายความร้อนเข้าด้วยกัน เมื่อประกอบชิ้นส่วนทุกอย่างเข้าด้วยกันก็จะต้องมาที่จุด สำหรับทดสอบทางไฟฟ้า ซึ่งเขาก็จะต่อสาย เข้ากับในตัวเครื่องนะครับ แล้วพร้อมกันนั้นก็จะมี report print ออกมา 4.24 kV ก็คือเป็นการ test ไฟฟ้าแรงสูงนั่นเองนะครับ
จุดสุดท้ายของลายประกอบจะมีการทดสอบการรั่วของไฟ เรียกว่า Leak Test ที่จุดนี้จะทดสอบโดยการปล่อยไฟแรงดัน 4,240 โวลต์ เป็นกระแสตรง เพื่อดูว่ามีการรั่วลง ground หรือไม่
จากจุดใน line conveyor ที่เห็นอยู่นั้นเป็นการ test เบื้องต้นทางไฟฟ้าวัดค่าต่างๆ แต่ก่อนที่จะไปสู่ line pack จะต้องมาผ่านจุดนี้ จุดนี้เรียกว่า pre-aging test ก็คือการทดสอบให้แน่ใจว่าเครื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทำงานได้ แต่จะต้องทำงานได้ตามระยะเวลาที่ควรจะเป็น
การทดสอบ Aging นั้นมี 3 ขั้นตอน Pre-Aging Aging และ Final Aging Pre-Aging ก็คือการจ่ายกระแสไฟที่เป็นไฟ AC และเป็นไฟ DC เป็นการทดสอบจ่ายไฟเข้าช่องขั้วต่อแบตเตอรี่ จ่ายไฟกระแสสลับเข้าทางช่อง grid เพื่อดูว่าระบบ ATS ระบบ On Grid ทำงานหรือไม่
ผมกำลังเข้าไปสู่ห้องที่มีความสำคัญมากๆที่จะทำให้อินเวอร์เตอร์ทุกตัวออกจากโรงงานแห่งนี้ สามารถใช้งานได้ยาวนานนั่นก็คือห้องนี้เรียกว่า Aging Test Aging Test คือการทดสอบจำลองเสมือนการใช้งานจริงของลูกค้านะครับก็คือมีการปล่อยไฟเข้าไปปล่อยแผง PV เข้าไปแล้วก็ปล่อยโหลดเข้าไปนะครับมีการหยุดมีการดับมีการเชื่อมมีการต่อมีโหลดกระชากโหลดเต็มโหลดครึ่งหนึ่ง ตามสถานการณ์ที่จำลองการใช้งานจริงของลูกค้าเขาจะทำอย่างนี้ต่อเนื่อง8ชั่วโมงและในห้องนี้เป็นแค่ส่วนเดียวนะครับสามารถ ทดสอบอินเวอร์เตอร์ได้พร้อมๆกันถึง42ตัวนะ
ห้องนี้จะมีเครื่องมือสำหรับจ่ายไฟและจำลองโหลดในสภาวะต่างๆ เช่นจำลองโหลดกระชาก โหลดกระชากคือการสร้างโหลดจำลองในช่วงสั้นๆ สูงกว่าพิกัดของอินเวอร์เตอร์ เช่นอินเวอร์เตอร์ 5,000 วัตต์ จะสร้างโหลดจำลองเป็น 2 เท่าก็คือ 10,000 วัตต์ ในช่วงเวลาสั้นๆ เช่น 10 วินาที
เอาละไปดูว่าหลังจากนี้อินเวอร์เตอร์จะไปไหนนะครับตามไปเลยครับ ก็จะมาเข้าสู่อีกจุดหนึ่งจุดนี้จะเป็นการ test อีกครั้งหนึ่ง
จากนั้นจะทดสอบสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน โดยจะ test ว่าทุกฟังก์ชันสามารถทำงานได้ดีหรือไม่
และก็มาที่จุดนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ผ่านการ test และก็พร้อมที่จะ นำไปสู่ line packing อินเวอร์เตอร์ที่ผ่าน การ test ก็จะถูกสวมทับด้วยพลาสติกชีตจากนั้นใส่ที่เป็น โฟมแบบนี้ เอาไว้สำหรับ กันกระแทกทั้งหัวทั้งท้าย แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็คือใส่ลงไปในกล่องนี้ อินเวอร์เตอร์รุ่นที่ผมไปดูนั้นเมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะถูกส่งมาที่นี่นะครับที่นี่ก็จะทำการแพ็คและก็ จัดเรียงเอาไว้พร้อมที่จะส่งออกไปกระจายทั่วโลกนะครับ
ส่วนหนึ่งของสินค้าโรงงานนี้มีส่งมาในประเทศไทยด้วยภายใต้ยี่ห้อ Solar Energy
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับกระบวนการผลิตอินเวอร์เตอร์ที่เราใช้กันอยู่ที่เมืองไทยนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่นี่มาให้เห็นกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นจนถึงจบนะครับผมตื่นเต้นเพราะว่าโรงงานที่นี่เขาไม่ได้ทำแค่การประกอบลงกล่องแต่เขาทำแผ่น PCB เขาประกอบอุปกรณ์ที่เรียกว่า SMD ด้วยตัวเองนั่นหมายความว่าหากเกิดมีปัญหาเรื่องคุณภาพเขาสามารถสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าเขาประกอบในโรงงานเดียวกันนะครับ
สำหรับการเยี่ยมชมโรงงานผลิตอินเวอร์เตอร์ในประเทศจีนวันนี้ ต้องขอขอบคุณอาจารย์วัฒนาอิสระภัยจิต กรรมการผู้จัดการบริษัทเบสทูโฮมจำกัดที่ช่วยติดต่อประสานงาน และขออนุญาตทางโรงงานเพื่อให้ผมได้สามารถนำกล้องเข้าไปถ่ายวิดีโอได้ถึงในลายผลิต ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจสินค้าอินเวอร์เตอร์ที่ผลิตจากโรงงานแห่งนี้ ท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดสเปคของอินเวอร์เตอร์แต่ละรุ่นได้ทางเว็บไซต์และ เฟซบุ๊ค ของ Solar Energy สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม รวมทั้งสั่งซื้อได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ